โอเคอันนี้ครับ โอ้ใหญ่มากเลยพี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับอันนี้คือหนังสือเมาซูอะห์อัลอะฮาดีษเมาซูอะตุอะฮาดีษอะห์ลุลบัยต์
ครับ
เป็นหนังสือของชีอะห์นะครับ
ครับ
เป็นหนังสือที่รวบรวมหะดีษอะห์ลุลบัยต์
ครับ
เขียนโดยอัชเชคฮาดีอัลอัลอัลอันนะฮะฟีอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ไม่ชัดนะครับ
ครับ
เนื้อหาเขาบอกว่าเนี่ยครับในหน้าที่สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับเล่มที่สิบสองเนี่ยข้างบนสุดเนี่ยครับพี่น้องดูนะครับแล้วก็ท้ายข้างล่างเนี่ยลำดับหะดีษที่ยี่สิบห้า อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่เขาเขียนว่าอัลกุไลนีอันอาลีอิบนุอิบรอฮีมอันอบีฮิอันอบี
ครับ
อันอบีอุมัยอันฮัมมาด อิบนุอุสมานอันอบีอับดุลลาห์
ครับ
นะครับอันอบีอับดุลลาห์อบีญะฟัรนะครับอิหม่ามคนที่ห้าบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
กาละอินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะอาบิศอฮีฟะห์ได้เรียก
ครับ
ได้ขอ
ครับ
อะไรนะเขาเรียกศอฮีฟะห์ก็คือแผ่นกระดาษ
ครับ
ฮีนะฮะดะเราะฮุลเมาต ครั้งที่ความตายกำลังจะมาเยือนซึ่งก็คือวันพฤหัสนั่นแหละครับ
ครับ
ยูรีดูอัยยุนฮาท่านนบีต้องการที่จะห้าม
ครับ
ห้ามจากอะไรครับอันอัสมาอินยะตะซัมมาจากชื่อที่เขาได้ตั้งกัน
อืม
ห้ามจากการตั้งชื่อชื่ออะไรบ้างต่อไปนี้ครับ ฟะกบฎวะลัมยุซัมมาบิฮิวะลัมยุซัมมาวะลัมยุซัมมิฮา ท่านนบีต้องการที่จะห้ามไม่ให้ผู้คนตั้งชื่อเหล่านี้แต่ท่านนบียังไม่ทันได้เขียนอ่าอ่าอะไรนะ ฟะกบิดฟะกบิฟะกบฎวะลัมยุซัมมิฮาแต่ว่าอะไรกระดาษนี้ไม่ได้ไม่ได้ถึงมือท่านนบีท่านนบีก็เลยไม่ได้ชื่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกชื่อเหล่านี้
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าชื่ออะไรบ้าง
อืม
ชื่ออัลฮะกัม
อืม
อัลฮะกีม
ครับ
ชื่อคอลิดคอลิดไม่ได้นะชื่อมาลิก ก็ไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
นะครับวะซักรอันนะฮะซิตตะเอาซบะและและมีระบุว่าทั้งหมดมีหกหรือชื่อซึ่งมิมมาลายาจูซซึ่งเป็นรายชื่อที่ห้าม
อืม
ให้
ครับ
ตั้งกัน
หมายความว่าสิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ย
ครับที่ที่ที่ชีอะห์พยายามเอานำเสนอน่ะจริงๆแล้วน่ะเป็นเรื่องราวของการชื่อที่ท่านนบีห้ามไม่ให้ถูกตั้งตาม
ต่างคน เป็นเรื่องชื่อ
หนังสือที่ระบุไว้ในหนังสือของชีอะห์ครับ
ไม่เกี่ยวกับเอ่อไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับการแต่งตั้งไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับพี่น้อง
ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ ครับ ครับ
อันนี้คือเหตุการณ์แต่ถึงกระนั้นชีอะห์ท่านนี้ก็พยายามที่จะฟิตนะห์บอกว่าซอฮาบะห์กล่าวหาว่าท่านนบีเพ้อเจ้อวัลอียาซุบิลลาห์
อืม เพอเจอร์นะครับวิจารณ์เป็นแล้วครับ
ฉะนั้นจะถามว่าบุคคลเหล่านี้ที่กล่าวหาว่าท่านนบีเพ้อเจ้อไม่มีใครกล่าวหาท่านนบีเพ้อเจ้อหรอกท่านแหละครับที่กล่าวหาท่านนบีเพ้อเจ้อ
ครับ ครับครับท่านเองท่านเองนะ
ท่านเองแหละครับที่กล่าวหาท่าน
ตัวหะดีษไม่มีปัญหามี
ไม่มีปัญหา
มีท่านเองที่
ตัวท่านเองนั่นแหละครับที่กล่าวว่าท่านนบีเพ้อเจ้อโดยบิดเบือนความหมายของหะดีษ
ครับ ครับ คือบิดเบือนแล้วก็ไปเอาไปโจมตีครับ
แล้วมาถามมาถามวะฮาบีหรือว่าอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ว่าบุคคลที่กล่าวหาท่านนบีว่าเพ้อเจ้อน่ะเป็นซอฮาบะห์เราขอตอบตรงนี้ว่าไม่ใช่ซอฮาบะห์นะเพราะตัวท่านน่ะเป็นคนกล่าว
ครับ ครับ อ่าครับ กับคนที่พูดเนี่ยเป็นใครคนที่รายงานเนี่ย
อ่าคนที่รายงานตามหะดีษเมื่อกี้นะก็คืออาบีอับดุลละห์
ครับ ครับ
อาบีจาฟัรนะครับก็คืออิหม่ามคนที่ห้า
อิหมัมนะครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูอีกเล่มหนึ่ง
ครับครับ
เดี๋ยวบอกว่าเล่มเดียวเอ้ยเล่มเดียวเป็นเป็นอะไรเป็นความเชื่อของของคนบุคคลคนเดียวเท่านั้นเอง
ครับครับก็ก็จะมีคำพูดแบบนี้ครับ
เออ
เวลาเราคุย
ไม่มีความน่าเชื่อถือหะดีษแบบนี้หะดีษนี้เป็นบุคคลคนเดียวหนังสือเล่มเดียวเองอ่ะเรามาดูหนังสือเล่มหนึ่ง
ครับครับ ครับครับ
บอกเหมือนกัน
ครับ
บอกเหมือนกันหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะโด่งดังเหมือนกันนะครับ
ครับ
มีความสำคัญมากในในหมู่ของชีอะห์เหมือนกันก็คือมิรอาตุลอุกูล ซึ่งชีอะห์ทุกคนจะรู้จักหนังสือเล่มนี้ดีหมายถึงนักวิชาการนะชีอะห์บ้านบ้านๆเนี่ยอาจจะไม่รู้
ครับ ไม่ใช่ ครับอันนี้คุณพิษก็ต้องไปถามเชคจาวาดเอานะครับ
อ่าคุณคุณพี่นี่ก็เป็นนักนักวิชาการคนหนึ่งนะผมว่าเรียนเรียนอยู่เหมือนกันเนาะ
น่าจะเท่าที่ทราบเนี่ยมีพี่น้องบางท่านรายงานมาว่าเป็นเป็นลูกศิษย์ลูกหาของเชคอับดุลจาวาดหรือเปล่านะครับ
อ่าใช่งั้นงั้นให้ให้ไปถามเชคอับดุลญะวาดดูนะครับว่าหนังสือมิรอาตุลอุกูลในหน้าที่สี่
ครับ
สามสิบหก สามสิบหกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
พูดถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกเรียกให้ซอฮาบะห์เอากระดาษมาเนี่ย
ครับ
ต้องการอะไร
ครับ
นะครับลำดับที่สิบสี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะอธิบายด้วยนะว่าข้างล่างเนี่ยเขายกตัวหะดีษหะดีษก่อนเขาบอกว่าจากอาลีบินอิบรอฮีมจากบิดาของเขาจากอบีอุมัย
ครับ
จากฮะมัดซึ่งเป็นหะดีษบทเดียวกับหนังสือเล่มเล่มเมื่อกี้
บทเดียวกันเองแต่ว่าคนแค่คนละเล่ม
ครับคนละเล่มอธิบายมาเขามีอธิบายข้างล่างด้วยเขาบอกว่าอินนัรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ดะอาบิศอฮิฟะเรียกร้องขอกระดาษ
ครับ
ฮีนะฮะดะเราะฮุลมัวตครั้งเมื่อความตายมาเยือนท่านก็คือหมายถึงวันที่
ครับ ครับ
วันวันพฤหัสวิปโยคซึ่งชีอะห์เอามานำเสนอมากแล้วก็บอกว่าเพ้อเจ้อนี่แหละครับ
เวลาวิปโยคนะ ครับ
ไอยุนฮายูรีดูไอยุนฮาท่านนบีต้องการที่จะห้าม
ครับ
อันอัสมาจากรายชื่อต่างๆยะตะซัมมาบิฮีซึ่ง
ครับ
ผู้คนได้ตั้งกัน
ครับ
นะครับ ฟะกอบดะวะลัมยุซัมมิฮาแล้ว กระดาษเล่มกระดาษกระดาษดังกล่าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มอบให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
ชื่อเหล่านี้มินฮาก็คืออัลฮะกัม นะครับชื่อเหล่านี้คือชื่ออัลฮะกัมห้ามตั้งนะ
อืม
ฮะกีมไม่ได้นะคอลิดก็ไม่ได้นะมาลิกก็ไม่ได้นะเขาบอกว่าซักรอันนะฮะซิตตาและมีการระบุว่าทั้งหมดรายชื่อทั้งหมดมีหกหรือเจ็ดรายชื่อซึ่งเป็นรายชื่อที่ห้ามชีอะห์เอามาตั้งชื่อลูกๆนะครับ
อืม ครับ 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 ไม่เกี่ยวกับพินัยกรรมอะไรเลยครับ
หรือว่า ไม่เกี่ยวกับพินัยกรรมนะครับในข้างล่างเนี่ยค่ะในข้างล่างเนี่ยเขาระบุเอาไว้นะอัลหะดีษุรอบิหะดีษสถานะของหะดีษเขาบอกด้วยนะ
ครับ ครับ
ในหนังสือมิรอาตุลอุกูลบอกว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษฮัสซัน
ครับ
สถานะหะดีษฮัสซันเป็นหะดีษ
แต่ก็ใช้ได้
แสดงว่าหะดีษนี้มีความน่าเชื่อถือนะหะดีษฮัสซัน
ครับครับไม่ใช่ฮะดีษไม่ใช่มาดูไม่ใช่อะไร
ใช่พี่น้องดูต่อนะดูต่อจากมีขีดสีเขียวนะครับเขาบอกว่าวะลายับอุดอัยยะกูนะซะลาซะตัลมัตรูกะอัสมาอิซะลาซะอัลมันอูนะ
ครับ
อาตีกะวะอัมวะอุมัรวะอุสมานวะตะรกะซิกรุฮุมตะกียะตันและไม่ไม่เป็นที่แปลกว่ารายชื่อที่ไม่ได้ระบุไว้อีกรายอีกสามตอนนี้เขาระบุไว้น่ะฮะกัมฮะกีมคอลิดมาลิกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วอีกสามรายชื่อไม่ได้ระบุเอาไว้
ครับ
และในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าอีกอีกอีกสามรายชื่อที่ละทิ้งไว้ไม่ดูไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุเอาไว้น่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรครับ
ด้วยเหตุผลเอ่อเขาบอกว่าอะไรนะสามรายชื่อเนี้ยเป็นเป็นสามรายชื่อที่ถูกละดับเหมือนกัน
อ๋อครับ
แต่ที่ไม่ได้ระบุเอาไว้นั้น
ครับ
อันเนื่องจากว่าท่านนบีตะกียะห์
แต่อัสซักฟิลุลลอฮ์ท่านนบี
เนี่ยวะตะรกะซิกรฮุมตะกียะตันท่านนบีไม่ได้ระบุอีกอีกสามอีกสามชื่อเนี่ยเนื่องจากว่าท่านนบีน่ะตะกียะห์
ตะกิยาวะอืมอัสซักฟิลุลลอฮ์
เนื่องจากว่ารายชื่อนี้มีอยู่ในหมู่ซอฮาบะห์นั่นก็คือรายชื่ออุมัร
ครับ อืม
อุสมาน นะครับไม่ได้ระบุเอาไว้
ครับ ครับอืมอบูบักรมีไหม
อบูบักรไม่ได้ระบุไว้ในนี้ครับแต่ว่าอุมัรอุสมานเนี่ยมีระบุเอาไว้นะเขาบอกว่าที่ไม่ได้ระบุในหะดีษชื่อชื่ออุมัรชื่ออุสมานเนื่องจากว่าท่านนบีตะกียะห์
ครับ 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 ตะกิยะเขาอืมครับสรุปสรุปนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่อง
อืม ดูดู ไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ท่านจะกล่าวหาว่าจะพยายามบิดเบือนพยายามจะใส่ไคล้บอกว่าเราเนี่ยกล่าวหาว่าท่านนบีอะไรนะหรือว่าซอฮาบะห์กล่าวหาท่านนบีเพ้อเจ้อไม่ไม่เกี่ยวเลยนะ
พระเจ้าเลย ไม่เกี่ยว ครับครับ
พยายามบิดเบือนพยายามจะใส่ไคล้บอกว่าเราเนี่ยกล่าวหาว่าท่านนบีอะไรนะหรือว่าซอฮาบะห์กล่าวหาท่านนบีเพ้อเจ้อไม่ไม่เกี่ยวเลยนะ
ครับครับ
ถ้าหากดูเหตุผลที่ซอฮาบะห์ห้ามเนี่ย
ครับ
สมเหตุสมผลนะผมว่า
ครับครับเพราะคนไม่สบายอยู่
คนไม่สบายเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้มีความสำคัญถึงขั้นที่ต้องฝืนฝืนกำลังฝืน
ครับ คือ ครับเอาแค่อันนี้เป็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาแค่คนธรรมดานะครับที่
ร่างกายเนี่ย ใช่ครับ
เอาอาการป่วยหนักที่อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย
แล้วอย่าลืมว่าอาการป่วยหนักของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีมีความหนักหนาสาหัสกว่าคนปกติเนี่ย
ครับ ครับ มากกว่า ทั่วทั่วไป
หลายเท่า
ครับครับ